ชักกี้ขอมาก่อนขอ ละ ถ้าขอมาเป็นแบบเนี้ยชักกี้ต้องขอจูนมา ตีนดีเลยอ๋อโอเค ถ้าขอมันมาเป็นแบบนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันแพ้ทางจุนคือมันไม่ใช่แพ้ทางหรอกมันเล่นยากเจอจุนอ่ะ พี่เล่นเซิร์ฟซีครับ Southeast Asia โอ้ฟูจิมะแกร่งที่สุดอันดับ2ปะทะฟุกุดะ อัลต้าแกร่งที่สุดอันดับ2นะครับจัดไป KR เจอแก๊ง KR คาเรนคาเอเดะ จุนพลัง9ด้วยวะ สู้เขาทีมเรา แกร่ง2ปะทะแกร่ง2แล้วเป็นลูกโคว่าก๊อปท่าด้วย เราไม่มีตัวเก็บบอลนะดิข้างเขามีฟูจิมะเก็บบอลตบเสียหลักไป อุ้ยเกือบโดน เดี๋ยวพี่ลีให้ ตูม ได้อยู่ได้อยู่
もっと褒めてくれ。
สู้เขาทีมเรา จะไม่ยอม นึกว่าหลุดจะหลุดทำท่าจะหลุดแต่ยังไม่หลุด พี่เองพี่เอง
俺の
โดดสองก็เสร็จพี่เลยแบบนี้
もっと褒めてくれ。
まぐれがあるかなめんなよ。
อุ้ย ดังอ่ะนะ ตูม มาดังแข่งกัน
もっと褒めてくれ。
นำอยู่4คะแนนได้อยู่ steal <laughs> ระวัง steal อู้มาว่ะมากิอย่างเอา ตูม เฮ้ยโคตรเทพมากิ สวยมากเดี๋ยวงั้นให้มากิเซตบอลก่อนแล้วเราค่อยเลี้ยงอันนี้น่าจะได้ละ มากิจังหวะดีมากนะตำแหน่งก็ดีครับ นี่ไงล่ะโคตรโหดโคตรอันตราย เฮ้ย ของจริงว่ามากิ ตำแหน่งดีเซนส์ดีด้วยนะครับ รบกวนรุนแรง อุ้ย นำได้อยู่ได้อยู่ ระวัง steal ไอ้บ้า วันหลังต้องเซตบอลแบบธรรมดาแล้วอันนี้เซตท่ายากไม่ได้ โอ้ ส่งบอลเพลากโดน steal เลยส่งครั้งที่สองเองมั้งเพื่อนส่งมาให้แล้วเราก็ส่งเดี๋ยวเบิ้ลกันแบบบ้านๆเนี่ยง่ายดี เบิ้ลแบบบ้านๆเนี่ย ชาร์จ เฮ้ยดูมากิดิ โคตรโหดเลยอ่ะ sense ในการเล่นดีมากเลยนะอันเนี้ยใครเล่นมากิหนึ่งนะ main ทำแต้ม หรือไม่ก็ทำแต้มรองเล่นแบบเนี้ยสบายเลยนะเห็นปะคือจังหวะเขาฉีกดีมากอ่ะ ตูม
交代は嫌だ。
ตบฟูด่ายังไงสอนทีถ้านายได้ตบสักครั้งสองครั้งเดี๋ยวนายจะเข้าใจแล้วว่าต้องตบยังไงนะพอร่างกายมันชินแล้วมันจะตบได้ตอนนี้มันตบได้กันเยอะแล้วประมาณ 80% เขาตบกันเป็นหมดแล้วนะ นายไม่ค่อยได้เจอเลยมากดดักพี่บ่อยๆจะได้ตบเป็น ตูม
交代は嫌だ。もっと褒めてくれ。
ได้อยู่ 6คะแนน เฮ้ย วิขอโทษ นึกว่าจะไป layup ฉันพลาดเอง เดานะ มันเดินช้าเฮ้ยโคตรเท่โคตรอันตรายโดนไปดิ
これが王者の実力だ。
นี่ให้อีกนิดนึง3แต้มแล้วเนี่ย3แต้มนี่น่าจะปิดฉากเลย จานบอกเหยียบเส้น
まぐれがあるか一つ教えといてやる。
ต้องตบช้าหน่อยอ่ะท่าเนี้ยมันต้องรอยึกก่อนแล้วค่อยขึ้นตบมันไม่เหมือนอีกท่าหนึ่ง
バスケットは算数じゃない。
โอ้โหงานเข้าแล้ว พี่เอ
交代は嫌だ。
ง ทำงานเป็นทีม
もっと褒めてくれ。
สวยครับยา <laughs> วิ่งด้วยความเร็วสูงวิ่งเข้า center เลยเปล่าวะเมื่อกี้
交代は嫌だ。
โอ้โห รอ skill นิดเดียวไม่ได้เลยโดนเลยรบกวนรุนแรง ยา สวยมากครับ เรียบร้อยฮะ ลงไปนอนกองกับพื้น จนมันมี ulti และ ulti ด้วยเราอ่ะ
まぐれがある。
สวย กระเฉาะมาวะ ตูม
老体は嫌だ。
เซนเตอร์ไม่อยู่เสร็จเรา
もっと褒めてくれ。
โอ้โหไกลขนาดนั้นได้ไงวะเฮ้ยสอนดี พี่เองโอ้โหเถิดเอาเว้ย โอ้โหเมื่อกี้วิ่งผิดตำแหน่งอ่ะ วิ่งออกมานอกวง อย่า เฮ้ยมากี่จังหวะไอ้นี่เขาดีมากเลยอะมากี่อะจังหวะแบบรอจูนินจังหวะอะไรพวกเนี้ย
老体は嫌だ。
เล่นโคตรเก่งเลยมากี่คนเนี้ย
もっと褒めてくれ。
ครบเครื่องเลยนะ สวัสดีครับน้องเก๋
はぐれがあるか一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
มากี่โหดจัดชัดจริง เฮ้ยดังได้ด้วยป่ะ <laughs> ไม่ทิ่มตาวะกดท่าทิ่มตาพี่เมน
俺の勝ち。
rebound พี่ rebound ให้ ยิงเลยมากี่เดี๋ยวผม rebound ให้ มาละดีมเช็คปั๊บ วิกดแดกผิดทาง ดาวผิดชีวิตเปลี่ยน ตบบอลหายด้วยว่ะ มากิเล่นเก่งพอๆกับต้องเลยเหรอ จริงๆไม่เถียง ชมหน่อยไม่ได้เลยดังอ่ะหน้าไม่เกมมันขาดแล้วไงมันก็ต้องแบบโชว์ของบ้าง เล่นเก่งมากเลยนะอันเนี้ย ไม่ได้เจอหลายซีซั่นมากๆแล้วนะครับสำหรับมากิที่เล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับแบบนี้นะ เขาทำหน้าที่ของเขาได้แบบสุดจัดอะ ครบเครื่องอะว่าง่ายๆวันนี้เล่นอะไรเล็งตึงๆในเล่นอะไรขอเขาไปก่อนเลย มิซึอิ ดูฝ่ายตรงข้ามเลือกก่อน ข้างเรามีจุนแล้ว ฟูจิมะ2เรามีมิซึอิมิซิมีซากุเราไม่มีตัวเก็บบอลมีตัวดึงตัวประกบใช่ไหม เราเล่นเป็นลิงแล้วกันลิงหนึ่ง เรามีตัวดาวมีตัววิ่งมีตัวฉีกอยากเล่นเล่นลิงหนึ่ง เล่นได้ เชื่อพี่พี่เรียนมา มีจูนมีลิงมีมิสิ2โอเคสบาย เจอทีมเดิมเหรอโอ้แล้วเปลี่ยนแล้วมากิเปลี่ยนมาอยู่ฝ่ายตรงข้าม มากิไม่อยู่ฝั่งเราแล้วไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามแทนเล่นซากุริกิแทน ไม่เป็นไรพี่รู rebound เดี๋ยวช่วย rebound ได้ จะรีทันป่าวะไม่น่าทันป่ะมันเป็นซากุเราน่าจะโดดไม่ถึง ค่าจัมไม่พอ ไม่ได้ใส่ rune jump มา ใส่แต่ rune rebound เต็มมือเลยครับจำโอ้โหอีกนิดเดียวถึงแล้ว ไม่ ผู้เสียดายอ่ะ ตักกี้ไปรอซ้อนแล้วด้วยนะเมื่อกี้ วิบอลหาย พี่เองพี่ซัดให้ ฮาเซมันล้มง่ายอยู่แล้วเขาก็เลยเล่นฮาเซรุนตบระยะไกลกันเอาไปยืนปลายกลวย มันจะได้ไม่ล้มไงนอกระยะล้มอ่ะ ตูมโหตบเข้มไปอีกเลยว่ะ ใช้ได้ใช้ได้เช็คของเช็คของ เฮ้ยมาว่ะข้างเราก็เข้มว่ะ ส่งสวยโอ้โหซากุเกินไปเขาส่งให้ใครเขาส่งให้ผมเปล่าซากุ โอ้โหเพื่อนล้ม <laughs> เพื่อนล้มชีวิตเปลี่ยนเลย อ๋อเป็นฟูจิมะเหรอ นายได้ตบไม้แรกเหรอ ฟูจิมะนายตบไม้สองมันก็ได้ป่ะวะเจอพี่ลำไทยตึงๆไป
また決めたぜ。
ถ้าเราเป็นฮาเซตบฟูจิมะมันก็ต้องยืนนอกกลัวอยู่แล้ว ฟูจิมะสองใช่ไหม โดนนะโดนนะ โดนนะ โอ้โหจังหวะสาม ตูม
どうだ、また決めたぜ。
เฮ้ยอันนี้ใส่รูนดังสองอันมาด้วยนี่หว่า มันยังไม่เคยลองเลยลิงแบบใส่รูนดังสองช่องดังรูนใหญ่อะเป็นดังพันแกร่งกับดังจอมพลังอุ้ยจามพลาด ย่าพี่เองพี่เอง ตูม ดังอันหน้า ดูดิมันจะติด passive ชนล้มป่ะถ้าเกิดเราได้ passive ชนล้มเพิ่มมาจากรูนใหญ่อีก 5%นี่ไงล่ะระวัง steal สวยครับโอ้โหเสียดาย ย่า มองไม่เห็นตัวลิงเลยว่ะ โคตรเท่โคตรอันตรายผมจ้ำไปเก็บบอลอย่างตึงเฮ้ยเข้าไม่ทัน <laughs> ก็ดีมากชักกี้ดีมาก โดนเลยครับโล่งๆเน้นๆเมื่อกี้จะดังอยู่แล้ว ฟูจิมะมันเข้ามาตบพี่เพื่อนออกตัวแล้วพี่เลยยอมชนเสี่ยงถ้าโดน steal ก็จบแต่ถ้าไม่โดน steal มันก็แบบนี้ไง3คะแนน จำหมด สวยครับผมแซง โอ้ย <laughs> ดังอ่ะนะจบเลยทีเดียวรู้เรื่อง
俺が優勝するんだ。
ไม่โดดผมดัง รอตบเทนไซไม่ยอมใช้ที นี่ไงล่ะจะดังอ่ะหน้าลูกพี่จุนเหรอลูกพี่จุนไม่ให้ อุ้ยขอโทษ เขาโดน body block โดยซากุอ่ะแล้วพี่ไปไม่พี่ไม่ได้ไปไม่ใช่ไปไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ได้ไปเลย มองไม่ทัน จำล่วงไปหนึ่ง กระชอกอุ้ยบอลกระชอกมา พี่เองโอ้โหมิสี่ <laughs> ไม่ใช่พี่เป็นมิสี่เองขวดจัดจะจริงโอ้ลูกพี่จูนมาว่ะ ของจริง
王者海南をなめんな。
โดนไปแล้วหนึ่ง ดึงตัวประกบด้วยตัวเอง
くそー。
มาไม่ทัน ไม่ถึง ย่า
俺を信じろ。どんどん俺にボールを回せ。
โอ้ขอโทษ
こいつ
นี่ล่ะ
無茶するなよ。
เอาคืนให้เอาคืนให้ โอ้ มันตบนอนลงกับพื้นเลย เกินไป เอามาเอามา rebound คืนให้ ย่า โคตรนัว เต็มมือเลยครับ โอ้โหลบ หมดเวลาหมดเวลาเร็วจังวะมันอยู่เลย ยังมันอยู่เลย ได้อยู่ได้อยู่ rebound 3อะลิงรู rebound ก็ได้อยู่นะลิงก็ยังเล่นมันอยู่
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel